สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pianglom Tarot นะคะ ช่องของผู้ส่งสารจากจักรวาลผ่านไพ่นะคะ วันนี้เรามาพบกันนะคะในคลิป Random นะคะ ในหัวข้อจักรวาลอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ วันนี้แม่หมอจะทำหน้าที่นะคะ เป็นคนส่งสารจากจักรวาลมาให้กับคุณนะคะ อย่างที่บอกนะคะ คลิป Random นะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับใคร ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ เพราะว่าเป็นการดูพลังงานโดยรวมนะคะ แต่ว่าการที่เราได้มาเจอกันก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอีกเช่นกันนะคะ ยังไงก็เปิดใจรับฟัง ข้อความจากจักรวาลที่ส่งมาให้คุณในวันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปดูว่าจักรวาลอยากบอกอะไรกับคุณเนี่ย เดี๋ยวขอดูสถานการณ์ตอนนี้ของคุณก่อนนะ ขอดูสถานการณ์ตอนนี้แล้วก็พลังงานนะคะ ตอนนี้นะ ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ อืม คุณน่าจะอยู่ในช่วงที่กำลังตัดสินใจนะคะกำลังจะอ่า take action อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะในชีวิตเนาะ อ่า อ่า ได้ทุกเรื่องนะ ได้ทุกเรื่องเลย ไม่ใช่แค่เรื่องใดเรื่องหนึ่งเนาะ อาจจะเป็นการงานความรักหรืออะไรก็ได้นะคะ อ่า กำลังคิดและตัดสินใจที่จะลงมือทำหรือไม่ลงมือทำอยู่ แต่ประเด็นมันติดอยู่ที่ว่า คุณไม่ค่อยมั่นใจเลยอะค่ะ ไม่ค่อยมั่นใจเลยว่าสิ่งที่คุณคิดหรือสิ่งที่คุณกำลังจะทำเนี่ย มัน มันดีไหมหรือดีไหมนะ หรือว่าต้อง ทำอะไรอีกหรือเปล่า คือมันมีความไม่มั่นใจอยู่ในเนี้ยค่ะ แต่ว่าสิ่งที่ต้องตัดสินใจเนี่ย มัน มันเหมือนกำลังจี้เข้ามาละ เหมือนแบบ เอ้ย จะไม่มีเวลาคิดอยู่แล้ว อะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่า คุณก็ยังแบบมีความไม่มั่นใจในอะไรหลายๆอย่างเนาะ ที่ยังติดอยู่ คิดเท่าไหร่ก็คิดไม่ตกอะค่ะ เป็นเรื่องที่คิดไม่ตกเนาะ นะคะ แล้วก็ไหนขอดูอีกหน่อยสิว่า มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมนะคะ อืม อาจจะเป็นเรื่องการเงินด้วยนะ อืม เรื่องการเงินเหมือนมาเป็นหลักเนาะ เหมือน อ่า การเงินด้วย แล้วก็เรื่องความรักก็มานะคะ การเงินเนี่ยน่าจะเป็นฟีลของเรื่องการต้องใช้จ่ายอะไรสักอย่างเนาะ ที่หนัก หนักกว่าเขาเรียกว่ายังไงอะ เงินเก็บเรามีจำนวนเงินเงินจำนวนหนึ่งเงี้ยค่ะ แต่ว่าสิ่งที่ต้องใช้มันมากกว่าที่เงินเก็บของเราที่เรามีอ่ะ อืม ประมาณนั้นนะคะ ส่วนเรื่องของความรักอ่ะมันคงเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การตัดสินใจเนาะว่าจะ เลือกใครดีนะคะหรือมองในอีกแง่นึงอ่ะมองว่า เอ่ออาจจะมีปัจจัยที่สามนะเข้ามาเป็นตัวช่วยเหลือนะคะไม่ไม่ได้พูดถึงเรื่องความรักอย่างเดียวเนาะในทุกๆเรื่องนะคะ เอ่ออาจจะเกี่ยวข้องกับบุคคลที่สามมีการ support มีการช่วยเหลือนะ อืมแล้วก็ จริงๆแล้วอยากจะบอกว่าพลังงานของ คนที่มาดูในวันนี้ค่ะก็คือจริงๆแล้ว เรื่องของคุณที่มันวิตกกังวลน่ะคุณน่ะวิตกกังวลประมาณแบบเขาเรียกว่ายังไงอะ มากมากกว่าความเป็นจริงที่ที่มันเป็นอยู่อะค่ะเรื่องนี้มันอาจจะแบบให้ให้ความวิตกกังวลเขาเรียกว่ายังไงให้คะแนนความยากของข้อสอบเนี่ยสักสิบสิบเปอร์เซ็นต์เงี้ยแต่ว่าคุณคิดว่ามันยากไปแบบห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเงี้ยค่ะคือมันเออคิดว่ามันเยอะเกินกว่าที่แบบ ที่กว่าความเป็นจริงอะเนาะใช่ค่ะจากที่ได้รับพลังงานนะแต่บอกเลยว่าตัวบุคคลคนนี้ที่เข้ามาดูในวันนี้ เดิมคุณเป็นคนมีของเดิมนะคะ อ่ามีความรู้มีสติปัญญามีองค์ความรู้ในตัวค่อนข้างเยอะเลยแหละแต่อ่าในสถานการณ์เนี้ยมันเกิดการที่ทำให้แบบ ตัวคุณนะคะดึงศักยภาพตรงเนี้ยของคุณมาใช้ไม่ได้ ไม่รู้ว่าเพราะตัวคุณบล็อกตัวเองหรือว่ายังไงเนาะ โอเคสถานการณ์โดยรวมประมาณนี้นะสำหรับคนที่มารับฟังในวันนี้นะคะ งั้นเดี๋ยวมาดูกันนะว่า จักรวาลมีอะไรที่อยากจะบอกกับคุณบ้างนะคะ จักรวาลอันยิ่งใหญ่ของเรานี้ <laughs> มีข้อความอะไรที่อยากจะฝากถึงคุณในวันนี้นะคะคนคนนี้ ไหนดูซิ อืมเห็นไหม มาถึงก็หนึ่งเหรียญเลยนะ บอกเลยนะคะว่าอะไรก็ตามที่คุณคิดและตัดสินใจอยู่ตอนเนี้ย คิดว่านะ คิดว่าคุณอ่ะต้องจักรวาลอยากจะบอกคุณว่ามันมันมันคือโอกาสในการที่จะเริ่มต้น นะคะมันเป็นโอกาสในการที่จะเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆได้ทำอะไรใหม่ๆนะคะอ่าแล้วก็ ทำให้เราเนี่ยได้รับเขาเรียกว่ายังไงอะเมื่อเราผ่านจุดจุดนี้ไปได้อะเราจะได้รับสิ่งที่ดีกว่าเข้ามานะคะเห็นไหมคะ จากหนึ่งเหรียญไปเป็นสิบเหรียญเลย นะคะเพราะฉะนั้นแล้วจากสิ่งที่จักรวาลอยากจะบอกคุณว่า สิ่งที่คุณเจออยู่ตอนนี้ค่ะ เขาเรียกว่ายังไงอะ มันคือเส้นเส้นทางที่ คุณน่ะได้เลือกไว้แล้วนะคะ เลือกบททดสอบนี้ไว้ให้ตัวเองก่อนที่ อ่า คุณจะลงมาเกิดแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย อยากให้คุณ อ่า ตั้งมั่นกับตัวเองนะคะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะผ่านไปได้เลยนะ เห็นไหมจริงๆนี่หนักการเงินมากเลยนะ สำ- สำหรับที่ดูนะคะ การเงินค่อนข้างหนักเลย แล้วก็บอกเลยว่าสำเร็จ คือความอุดมสมบูรณ์อะรอคุณอยู่หลังคุณผ่านบททดสอบเนี้ย เหมือน อ่า บททดสอบนี้จะเป็นอะไรที่แบบว่าถ้าคุณสอบผ่านปุ๊บ คือความอุดมสมบูรณ์ ความ มั่งคั่งร่ำรวยหรืออะไรก็แล้วแต่มันจะไหลเข้ามาหาคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทุกเรื่องนะ แอบมีไพ่ความรักขึ้นมานิดนึงเนาะ อาจจะได้รับของขวัญ ได้รับรางวัล อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า ก็คือ จักร สิ่งที่จักรวาลอยากสื่อกับคุณเลยก็คือขอให้คุณเนี่ยตั้งมั่นกับตัวเองนะ แล้วก็ผ่านบททดสอบนี้ไปให้ได้นะคะ แล้วคุณจะได้รับทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ ความสุขสมบูรณ์ทุกอย่างเลยจริงๆนะ ไพ่สวยมากเลยนะคะ สำหรับ อ่า พลังงานของคนที่มาฟังในวันนี้นะคะ อืม อืม บางทีอาจจะงงเนาะ อะไรคือสิ่งที่เราเขียนมาก่อนเกิด คือบางทีอะค่ะ อ่า เรื่องสะ- สายพลังงานเนาะ บาง บางคนอาจจะงงๆ สายพลังงานเขาจะเชื่อว่า เราอะเขียนแผนการชีวิตของเราอะค่ะ ก่อนที่เราจะมาเกิดว่าเราจะต้องเจอเรื่องนั้นเรื่องนี้ ในช่วงเวลานั้นช่วงเวลานี้แบบนี้ค่ะ ซึ่ง ซึ่งก็คือตอนเนี้ยคุณอาจจะเจอข้อสอบเรื่องนี้อยู่ ถ้าคุณลองทบทวนดูนะในชีวิตของคุณนะคะ ที่ผ่านมาเราอาจจะเจอบททดสอบหลายๆเรื่องมาแล้วในชีวิตนะ แล้วก็ พอเราผ่านสิ่งนั้นมาได้อะ หนึ่งเราอาจจะเติบโตขึ้นเนาะ สองเราก็จะได้แบบเหมือนได้รับของรางวัลหรือของขวัญอะไรที่ได้จากเหตุการณ์นั้น ลองคิดทบทวนดูนะ ถ้า ถ้า อ่า เข้าใจที่ <laughs> แม่หมอพูด แม่หมอพูดอะไรก็ไม่รู้ <laughs> อ่ะ ดู Oracle หน่อยสิ นี่ ทางแยกมาเลยนะ จักรวาลอยากบอกกับคุณว่าตอนนี้คุณมาถึง เส้นทางที่เขาเรียกว่ายังไงอะ เป็นทางแยกสำคัญนะคะ อ่า ในการที่จะเดินทางไปไหนก็ตามนะ อ่า Trust be told นะ เชื่อนะคะ อยากให้มีความเชื่อมั่นนะคะ ว่าคุณจะสามารถ ผ่านจากจุดนี้ไปได้อะ เออ คุณต้องเชื่อมั่นในตัวเองอะ แล้ว แล้วบอกเลยว่าคุณไม่ได้ตัวคนเดียวนะคะ มีคนที่คอย support นะ คอยที่จะ support คุณอยู่นะคะ อ่า คุณไม่สะ คุณไม่ใช่ไม่สามารถขอโทษค่ะ คุณจะเขาเรียกว่ายังไงอะ ผ่านเรื่องนี้ไปได้ โดยที่มีคนคอยเชื่อช่วยเหลืออยู่นะคะ อ่า เหมือนที่ไพ่ก่อนหน้านี้เนาะ ที่เป็นไพ่ Strength อะค่ะ มีคน support มีคนช่วยเหลือนะ คุณไม่ได้ตัวคนเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเชื่อมั่นในตัวเองเนาะ แล้วก็เนี่ยค่ะ จักรวาลก็ยืนยันแล้วยืนยันอีกนะคะ ว่าทางแยกเนี่ยมันเป็นทางแยกสำคัญนะคะ ว่าคุณจะเลือกเดินทางไหน นะคะ แต่ว่าแน่นอนค่ะ เชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็ตัดสินใจเลือกในทางที่ใจคุณต้องการได้เลยนะคะ จักรวาลอยากบอกแบบนี้นะ ความอุดมสมบูรณ์มารอแล้วว่าสำหรับคน ที่มาฟังในวันนี้เนาะ พลังงานวันนี้ อ่า เดี๋ยวมาดู Oracle ต่ออีกสักหน่อย Teacher เห็นไหมคะ มีความเรียนรู้นะ บทเรียนนะ อ่า เป็นบทเรียน เป็น อ่า สิ่งที่ผ่านมาเพื่อให้คุณได้เรียนรู้แล้วก็ที่จะเติบโตขึ้นไปอีกขั้น นัยยะของใบนี้อาจจะหมายถึงการที่คุณน่ะ พอคุณผ่านประสบการณ์เหล่านี้อ่ะ คุณสามารถไปเป็นโค้ชคนอื่นได้เลยนะคะ มันเหมือนเป็นแบบการที่เราจะ เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ อ่า สอนคนอื่นได้เราต้องผ่านมันมาก่อน นี่แบบนี้นะคะ อ่า แล้วก็ใบนี้นะคะ ใบนี้นะมันบอกถึง อ่า เขาเรียกว่าธรรมชาติเนาะ เกี่ยวกับธาตุต่างๆ สี่ธาตุอะค่ะ ที่องค์ประกอบตัวเราเนาะ อาจจะหมายถึงการพักผ่อน การรีแลกซ์นะคะ การได้อยู่กับธรรมชาติบ้างเนาะ เหมือน อ่า บางทีนะคะ คุณอาจจะมีความคิดวิตกกังวลแบบ อยู่ในหัวอยู่ในใจจนมันอึดอัดไปหมดเนี่ยค่ะ คุณลองเอาตัวเองอะออกไปสัมผัสกับธรรมชาติสักครั้งเนาะ แล้วก็ให้อ่าเวลาตัวเองได้คิดทบทวนนะคะ ใช้ธรรมชาติที่อยู่รอบตัวเนี่ยมันช่วยบำบัดเราช่วยให้เราแบบใจเย็นขึ้นมีสติมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันอาจจะช่วยคุณให้ผ่านเรื่องราวเหล่านี้ไปได้ก็ได้นะ อืม ใบสุดท้ายนะคะ เนี่ยรางวัลมาแล้วว่าเห็นไหม ชัยชนะรางวัลเข้าเส้นชัยไปเลยนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะไม่ต้องห่วงว่า อ่า สิ่งที่คุณเลือกหรือตัดสินใจเนี่ยมัน มันจะไม่ดีหรือเปล่า มันจะได้รับผลเสียผลอะไรที่ตามมาที่มันไม่โอเคหรือเปล่า จักรวาลมา confirm ด้วยไพ่หลายๆใบเลยนะคะ เขาอยากจะบอกกับคุณเลยว่าคุณประสบความสำเร็จแน่นอน นะคะ เมื่อคุณผ่านบททดสอบนี้ไปได้คือ รางวัลน่ะ มันจะต้องกลับเข้ามาหาคุณแน่นอน แล้วมันจะต้องเป็นสิ่งที่คุณปรารถนาค่ะ มันจะต้องเข้ามาในชีวิตของคุณแน่นอนนะคะ พลังงานดีจังเลย ขอเคลมพลังงานด้วยคนได้ไหมคะ <laughs> สำหรับวันนี้ อ่า เดี๋ยวมาดู Oracle ชุดสุดท้ายกันนะคะว่า จักรวาลอยากแนะนำอะไรคุณนะคะ มีคำแนะนำอะไรของจักรวาลอยากจะบอกกับคุณบ้างนะคะ แม่หมอพูดสั้นไปหรือเปล่าคะเนี่ย อีกนิดเดียวจบแล้วเนี่ย พูดแต่พอยต์สำคัญ ไม่เวิร์นเวอร์แบบนี้หรอ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ นี่ไง เห็นไหม เราอ่ะหายใจเข้าลึกๆยาวๆนะ ลดความเครียดความวิตกกังวลในตัวเองนะคะ อ่า เห็นไหม เลื่อนระดับขึ้นไปเป็น divine นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ ก็คือทำให้เราอ่ะ ในการผ่านอุปสรรคครั้งเนี้ย เราต้องใช้เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ การ แก้ไขปัญหาแบบคนที่ คิดคิดถึงคนที่สามารถแบบว่าจัดการทุกอย่างได้ด้วยสติอะค่ะ แล้วก็สามารถละวางทุกอย่างหรืออะไรก็แล้วแต่ได้ด้วยสติ อ่า คิดคิดวิเคราะห์แยกแยะแล้วมองโลกกว้าง นะคะ มองเห็นทุกๆอย่างอะไรอย่างเงี้ย แล้วจัดการมันด้วยแบบ สตินะ เห็นไหม เขาบอกว่า พูดให้น้อยลง แต่รู้สึกให้มากขึ้นนะคะ นี่คือคำแนะนำจากจักรวาลที่ส่งให้คุณเนาะ เหมือนจะวนเวียนซ้ำๆอยู่แต่เรื่องเดิมๆ พอยต์เดิมทั้งนั้นเลย เหมือนเป็นไพ่ที่ออกมา confirm กันแล้ว confirm กันอีกนะคะ นี่ก็ไม่ได้เลือกไพ่ไว้ก็สับสับสับแล้วก็หยิบมาเลยเนาะ แต่ว่าทุกใบก็คือคล้องจองกันหมดเลยนะคะ สำหรับพลังงานของคนที่มาฟังในวันนี้นะ เขาย้ำเตือนคุณนะคะว่าอยากให้คุณตัดสินใจในการเลือกหรือใช้ชีวิตอะไรก็แล้วแต่ด้วยสติเนาะ ตั้งมั่นในตัวเองแล้วก็เชื่อสัญชาตญาณภายในของตัวเองนะคะ เนี่ยรู้สึกให้มากเนาะ ใช้ความรู้สึกใช้สัญชาตญาณนะคะ แล้วคุณจะสามารถผ่านบททดสอบนี้ไปได้แล้วแน่นอนค่ะว่าเมื่อคุณผ่านบททดสอบนี้ไปได้เนี่ย รางวัลรอ คุณอยู่แน่นอนค่ะ ไม่รู้เลยนะว่าเป็นอะไรใครอยากได้อะไรก็สิ่งนั้นนะคะ เคลมพลังงานนี้ไปเลยนะ แม่หมอยังอยากเคลมเลยอะ <laughs> วันนี้ก็จบแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ